ส่วนที่สี่นะครับก็คือการรักษาคนในการรักษาคนนะครับประกอบไปด้วยอะไรบ้างสิ่งแรกนะครับสิ่งที่จะต้องรักษาคนก็คือเรื่องอะไรครับเรื่องของความก้าวหน้าฉะนั้นเนี่ยการที่จะให้พนักงานของเราเนี่ยอยู่กับองค์กรได้นานเราต้องมีความก้าวหน้าถ้าจะถามล่ะครับทำอย่างไรอันนั้นวิธีการง่ายๆคือว่าในร้านของเรานะครับเราก็ต้องมีแผนการพัฒนาคนให้กับพนักงานสมมติว่าเดือนแรกถ้าเขาเข้ามาเนี่ยพอบอกว่าคุณถ้าเรียนรู้เรื่อง station ครบสอบผ่านชั่วโมงละสี่สิบบาทถ้าภายในหกเดือน you สามารถเรียนรู้จากพนักงานบริการสามารถเป็นแคชเชียร์ได้นะครับหรือว่าสามารถเป็นบาร์น้ำได้อาจจะให้ชั่วโมงเพิ่มจากสี่สิบเป็นสี่สิบสองบาทอันนี้จะยกตัวอย่างนะครับหลังจากนั้นเสร็จถ้าพนักงานคนนั้นทำงานในสาขาเราในร้านเรารู้ครบทุกตำแหน่งเราอาจจะเพิ่มให้อีกสามบาทก็หมายความว่าได้เป็นชั่วโมงละสี่สิบห้าบาทฉะนั้นก็คือแผนความก้าวหน้าของพนักงานเราต้องมีให้กับพนักงานหรือว่ายกตัวอย่างง่ายๆถ้าทีม Trainee Manager เข้ามาเราก็คือ Trainee Manager คือผู้จัดการฝึกหัดสมมุติว่าถ้าผู้จัดการฝึกหัดเข้ามาอยู่กับเราหกเดือนเราจ้างเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน พอหลังจากผ่านไปหกเดือนเขาสอบผ่านนะครับสอบผ่านนะครับหลักสูตรของเราเราอาจจะปรับเงินเดือนขึ้นให้เขาอีกพันหนึ่งก็เป็น หนึ่งหมื่นหกพัน ฉะนั้นการที่จะให้พนักงานอยู่กับองค์กรได้นานๆเนี่ยเราต้องมีแผนความก้าวหน้าให้กับพนักงานเห็นนะครับนี่คือเรื่องที่หนึ่งคือความก้าวหน้าส่วนอันที่สองนะครับพอพนักงานทำงานกับเรานานๆเนี่ยเราต้องมีการเลื่อนตำแหน่งนะครับไม่ใช่พนักงานของเราคนหนึ่งนะครับอยู่ตำแหน่งสมมติตำแหน่งบริการปีหนึ่งอยู่บริการสองปีอยู่บริการไม่มีการพัฒนาเลยได้ไหมไม่ได้ฉะนั้นพนักงานของเราต้องมีการเลื่อนตำแหน่งตลอดเวลานะครับตามหลักการนะครับว่าถ้าตำแหน่งงานไหนก็แล้วแต่ถ้าพนักงานคนนั้นนะครับทำงานตำแหน่งเดิมสองปีเนี่ยพนักงานคนนั้นจะเบื่อถูกไหมฉะนั้นเราก็ต้องทำยังไงที่ต้องเลื่อนตำแหน่งให้เขานะครับนี่คือเรื่องที่สองเรื่องที่สามเราต้องมีการ จ่ายเงิน เราเรียกว่าเงิน incentive ถ้าเราสามารถที่ให้ incentive พนักงานเราได้ พนักงานก็จะอยู่องค์กรได้นาน incentive ได้มาอย่างไร ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเรามีเป้ายอดขายให้เขา เราบอกว่าเดือนนี้ถ้าเราขายได้ หนึ่งล้านบาท นี่คือเป้าหมาย ถ้าเขาขายได้เกินกว่า หนึ่งล้านบาทเนี่ย เราให้ incentive เขา กี่เปอร์เซ็นต์ ยกง่ายๆ ถ้าบอกว่าล้านหนึ่งน่ะ ถ้าเขาขายเกินเนี่ย เราให้ incentive ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของยอด หนึ่งล้านก็ได้ นะครับ อาจจะจ่ายตั้งแต่พนักงานและทีมบริหาร อันนี้เราต้องมีนะครับ ที่จะทำให้พนักงานอยู่กับองค์กรได้นาน ต่อมาอะไรอีกครับ จาก incentive แล้วก็คือเรื่องของให้ โบนัส ทุกคนทำงานหวังอะไร โบนัส ถูกไหม ถ้า องค์กรหรือบริษัทมีโบนัสให้พนักงาน พนักงานก็จะอยู่ในองค์กรได้นาน นั้นโบนัสได้มาจากไหน โบนัสได้มาจากผลประกอบการของบริษัท ฉะนั้นเราจะทำยังไง ให้พนักงานของเราเนี่ย ช่วยกันขับเคลื่อนยอดขาย แล้วหลังจากนั้นเสร็จเราก็จะมีโบนัสให้กับพนักงาน เรื่องต่อมาเรื่องอะไรอีกทำให้พนักงานอยู่ในองค์กรก็คือเราต้องสร้างวัฒนธรรมองค์กรให้แข็งแกร่ง สร้างอย่างไรง่ายๆ ก็คือทำยังไงให้พนักงานอยู่ในองค์กรอย่างมีความสุข ทำอย่างไรบ้างครับให้พนักงานมีความสุข เรื่องที่หนึ่งก็คือ เราอาจจะมี จัดการแข่งขันกีฬา ถูกไหม ไม่ใช่ทำแต่งาน เราก็ต้องมีการแข่งขันกีฬาขึ้นในองค์กร หรือจัดมุมสันทนาการให้พนักงานอ่านหนังสือ นะพักผ่อน มีดูข่าวสารอินเทอร์เน็ตต่างๆ ก็จะทำให้พนักงานอยู่องค์กรได้นาน อันนี้คือสิ่งที่จะทำให้พนักงานในองค์กรได้นาน โอเคไหมครับ เราก็คือเราต้องมีระบบ recognition ก็คือการชื่นชม นั้นการชื่นชมเนี่ยจะทำให้พนักงานอยู่องค์กรได้นาน ยกอย่างวันนี้ถ้าเราเข้ามาอยู่ในบริษัทนี้นะครับ เจ้านายเรามีการชื่นชมเรา เราเกิดความมีความสุขในการทำงาน ไม่ใช่เข้ามาอยู่ที่ทำงานมีเจ้านายด่าอย่างเดียวได้ไหม ไม่ได้ ดังนั้นการที่พนักงาน อยู่ในองค์กรได้นานเนี่ยเราต้องมีการชื่นชม ชื่นชม ชื่นชมนะครับ หรือก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในวันสำคัญต่างๆเนี่ยเราต้องมีการชื่นชม ยกตัวอย่างเช่นวันเกิดนะครับ ฉะนั้นถ้าเราจำวันเกิดของพนักงานเราได้ เราก็สามารถที่จะชื่นชมพนักงานของเรา อ่า วันนี้วันเกิดถูกไหมครับ เราสามารถชื่นชมพนักงานของเราได้นะครับ อันนี้คือสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับ ฉะนั้น ถ้าอยู่ในระบบของ ร้านอาหารนะครับสิ่งที่จำเป็นและสำคัญก็คือหนึ่ง เราต้องมีการประชุมพนักงานทุกๆเดือน เพื่อจะถามทุกสุขของพนักงานว่าเป็นอย่างไร พอเราประชุมเสร็จแล้วนะครับเราก็ต้องมีการชี้แจงในเรื่องของผลประกอบการให้เขารู้ว่าเป้าหมายเดือนนี้ยอดขายได้หรือไม่ได้อย่างไร พอหลังจากนั้นเสร็จเราก็จะมีการชื่นชมพนักงาน อย่างเช่นถ้าพนักงานคนไหนทำงานดี นะไม่เคยมาสายเราอาจชื่นชม หรือว่าพนักงานคนไหนเกิดเดือนนี้เราก็จะมีการชื่นชม ถ้าเราสร้างร้านอาหารแบบนี้นะครับพนักงานก็จะอยู่ในองค์กร ได้นานและมีความสุขนะครับนี่คือเป็นกระบวนการของการรักษาคน นะครับก็ต้องฝากให้กับคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับให้คำนึงและตระหนักถึงสิ่งเหล่านี้นะครับ